เพราะการเดินทางคือการค้นพบสิ่งใหม่ ร่วมเดินทางมากับเราครับ ผมตุล ตุลยเทพเอื้อวิทยา จะพาคุณนั่งซ้อนท้ายแล้วท่องโลกไปกับเรา Trailfinder Moto by Overland
TrailFinder สัปดาห์นี้ พาทุกท่านมาที่สวนผึ้งนะครับ ด้วยรถ Honda CTX 1300 cc ทั้งหล่อ แรง นุ่ม ทำให้คุณท่องเที่ยวได้อย่างสบาย สวนผึ้งมีสถานที่ท่องเที่ยวรายทางมากมาย เช่น ร้านกาแฟมูอา ดีไซน์ล้ำเลิศ บรรยากาศดี รสชาติเยี่ยม และอย่าลืมแวะบ้านเทียนหอม ซึ่งจะต้องซื้อตั๋วเข้าไป แต่ก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายครับ คุ้มค่าตั๋วแน่นอน หลังจากท่องเที่ยวรายทางมาพอสมควร ได้ยินมาว่ามีรีสอร์ทที่น่าสนใจในสวนผึ้ง เราได้นัดผู้จัดการรีสอร์ทที่นั่นไว้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โต้งใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับผมตุลจากรายการ TrailFinder
ตุนเชิญดื่มน้ำ welcome drink ก่อนครับเป็นน้ำสับปะรดนะครับ
อ๋อโอเค น้ำสับปะรดเลยนะครับ
ครับสับปะรดเราคั้นสดๆนะครับไม่ได้ผสมน้ำเชื่อมอะไรเลยครับลองชิมดู
อันนี้ สับปะรดสวนผึ้ง
สวนผึ้งครับ
อ๋อผมเคยได้ยินมานานแล้ว
ต้องปลูก ในสวนผึ้งด้วยนะครับถึงจะเป็นของแท้
อ๋อเหรอครับ อ๋อมันมีสับปะรดสวนผึ้งที่ปลูกที่อื่นด้วย
มีนำเข้าจากที่อื่นมาขายในสวนผึ้งครับ
อ๋อโอเคงั้นชิมก่อนเลยครับ อืม
เป็นไงครับ
หวานมากเลยครับ
หวานนะครับ
นี่ไม่ใช่น้ำตาลนะครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีน้ำเชื่อมน้ำตาลเลยครับ
หวานตัวมันเอง
ครับผม
โอเคสดชื่นจากการเดินทางจริง
เหมาะสำหรับนักเดินทางไกล
โดยเฉพาะ biker อย่างเรา
โดยเฉพาะ biker
ครับผม อืม
โอเคครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงพี่โต้งรบกวนพา ชมรีสอร์ทของพี่โต้งได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับด้วยความยินดีครับเชิญเลยครับ
ครับผมครับครับ มันใหญ่มาก นี่คือบ้านอ้อมกอดขุนเขา
ครับ
รีสอร์ท
ใช่ครับ
ครับของพี่โต้ง
ครับ
นะฮะก็ พื้นที่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
40ไร่ครับ
40 ไร่
ครับ
ห้องพัก
บ้านพักเรามี27หลังนะครับ 37ห้องนอน
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้37ห้องนอนแล้วเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันมีหลายโซนมากเลยห้องพัก
ครับผม
ฮะก็ มีหลักการในการสร้างยังไงครับห้องพักที่นี่
อ๋อบ้านพักเราก็เป็นแบบ เมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ฮะเป็นบ้านปูนขาวนะครับ
เมดิเตอร์เรเนียน ครับ
แล้วเราก็ปลูกไว้ตามพื้นที่ธรรมชาติเดิมเลย
ครับ
ครับผมเพื่อให้กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ
ทำไมถึงเมดิเตอร์เรเนียนครับ
ครับ อ๋อ คือเราเลือกบ้านหลายแบบแล้ว
ครับ
มองดูแล้วว่ากับธรรมชาติตรงเนี้ย ถ้าเป็นแบบบ้านปูนขาวจะเหมาะสมที่สุดครับ
อืมคือมาปลูกบ้านไม้ไม่ได้
ใช่ครับ
มันไม่เข้า
ไม่เข้าครับและอีกอย่างที่มีปลวกเยอะด้วย
ฮะ อ๋อโอเค แล้วที่ผมเห็นสังเกตเนี่ย
ครับ
ทุกหลังเนี่ยจะมีเป็น ดาดฟ้า
ครับ
ฮะแล้วก็มีเป็น เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นแบบบาหลีครับ
อะไร เป็นบาหลี
เป็นหลังคาแบบบาหลี
เป็นเหมือนศาลา
ไว้นั่งเล่นนะครับ
ครับ อืมเพราะว่า คือถ้าคนมาที่นี่เนี่ยต้องมาชมวิว
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็เราสามารถขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้าชมวิวได้
ใช่ เพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยล้อมรอบไปด้วยภูเขา
ครับ
แล้วก็ลำธารถ้ามาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าจะขึ้นไปนั่งบนระเบียงบ้านเพื่อชมวิว
อืม ครับ
ครับ
มีทางฝั่งขวาเนี่ยผมเห็นเป็น
ตรงนี้จะเป็น บ้านแบบหลังโซนสวนมอสนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณสวนมอส
ครับผม
ใช่ไหมครับก็ที่เห็นอันนี้นี่ก็คือมอสนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นหินที่มีมอสขึ้น
อ๋อ
ตามธรรมชาติครับ
ซึ่ง เราไม่ค่อยได้เห็นกัน
ครับผม
ครับสวนมอสเนี่ย
ครับ
มันต้องอากาศมันต้องชื้น
ถ้าเย็นชื้นแล้วก็มอสก็จะขึ้นดีครับ
ครับ
ครับ
อ๋อมีเป็ดด้วยนะครับตรงนี้
อันนี้มีเป็นเป็ดแมนดารินนะครับ
แต่มัน
เชื่องครับ
ไม่ได้กินมอสใช่ไหมครับ
ไม่เอาไม่กินครับ
อ๋อไม่กินนะครับ โอเคแล้วตรงนี้ก็มีบ้านพัก
บ้านพักตรงนี้เป็นโซน8หลังนะครับซึ่งเป็น
ครับ
กลุ่มแรกที่เราเปิดบริการให้ลูกค้าเข้าพักนะครับ
อือฮึ
ถ้าลูกค้าเข้ามาพักจำนวนเยอะตรงนี้ก็สามารถที่จะจัดปาร์ตี้ได้นะครับ
อ๋อตรงนี้ก็เป็น area เป็นส่วนตัวอีกเหมือนกันปิดเลย
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ครับ งั้นเดี๋ยวเรา ลงไปดูข้างล่างไหมครับ
ครับครับ
เป็นส่วนนี้ที่เป็นส่วนอะไร
ส่วน กิจกรรมครับก็จะมี ตั้งแต่ห้องประชุมนะครับ
ครับ
แล้วก็มี ฝ่ายส่วนสันทนาการก็จะมีการยิงธนู
ครับ
มีขี่จักรยานมีลานเปตองนะครับ
มีม้า
มีม้าให้ขี่ด้วยครับ
ด้วย ครับ
ก็คือถ้ามาพักที่บ้านอ้อมกอดเนี่ย จริงๆแล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ได้ครับเพราะว่าเรามีกิจกรรมทำให้เพลิดเพลินแล้วก็
ทั้งวันทั้งคืน
อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน